สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน สำนัก สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคลายทุกข์ประชาชนค่ะพบกับน้องพิม พิมพารัตน์ค่ะ
ครับผมโสพลเพชรสว่างครับ
ครับผมจิตรกรลาคุณครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ
ก็ต้อนรับนะคะเช้าวันอังคารที่ 25 แล้วค่ะอาจารย์
ครับ
ร้อนระอุ
ร้อน
ร้อนระอุนะครับ
ร้อนร้อนไม่ใช่ร้อนธรรมดา
ร้อนระอุมากๆค่ะ
บางคนร้อนใจเขาบอก ไอ้ร้อนอากาศธรรมดาเนี่ยร้อนอย่างหนึ่ง
ค่ะอาจารย์
ครับ
ไอ้ร้อนร้อนหนี้ร้อนดอกเบี้ยอีกแบบนึง ไม่มีเงินเข้ามาทวง ทีนี้ของเรามัน
วันนี้ร้อนหลายอย่างนะคะอาจารย์
ตอนนี้มันร้อนการเมืองไง
ร้อนการเมืองนะครับ
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินเป็นเลือกตั้งวันที่2 กุมภาพันธ์นี่ก็เรียบร้อยไปแล้ว
ค่ะอาจารย์
ถ้าไม่งั้นผมมีสิทธิ์นะ
ค่ะอาจารย์
อันดับ 83ก็มีสิทธิ์ปฏิริษีถึง
นะคะแล้วอย่างนี้จะเป็นยังไงคะอาจารย์
ครับ และ
ก็ตอนนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นที่ก็คือว่า มีคนไปแจ้งความเนี่ยวันนี้เป็นข่าว
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ครับ
ดี เจอะไร
ดีเจอ้วนหรือเปล่าคะ
อ้วนที่เชียงใหม่
ที่เชียงใหม่
อืม
เสื้อแดงอิสระ
ค่ะ
ครับ
ไปแจ้งความหาละเมิดซึ่งอันนี้อยากจะกราบเรียนท่านผู้ชมว่า โดย การควบคุมทางพวกองค์กรอิสระต่างๆหรือประธานศาลฎีกาผู้ปรึกษาอัยการเขาก็มีรัฐธรรมนูญเขาเขียนไว้
ครับ
ให้สามารถเสนอถอดถอนได้
อืม
นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีสส สว
อืม
หรือพวกประธานศาลฎีกาประธานศาลปกครองประธานศาลรัฐธรรมนูญนะครับเป็นพนักงานอัยการสูงสุดพนักงานอัยการผู้ปรึกษาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
อืม ครับ ครับ
ที่กำหนดไว้ในปปชเนี่ย สามารถที่จะถอดถอนได้คนถอดถอนได้คือใคร1สส1ใน 4 2สว1ใน4
ค่ะ ค่ะ
3ประชาชน 10,000 คนสามารถเสนอที่จะ ให้ถอดถอนได้
10,000 คนถ้าเป็นประชาชนธรรมดานะคะอาจารย์
ที่นี่หลักเกณฑ์ถอดถอนคือ1ร่ำรวยผิดปกติ
ค่ะ
2ทุจริตต่อหน้าที่
ค่ะ
นะฮะหรือจงใจส่อในการที่จะฝ่าฝืนต่อกฎหมายฝ่าฝืนต่อรัฐธรรมนูญ
ครับ
เขาจะเขียนไว้ในมาตรา 270 อันนี้เป็นเรื่องที่
ครับ
จะเข้าข่ายไหม ถ้าเข้าข่ายยังไงจงใจหรือเปล่าหรือส่อเจตนาในการที่จะ กระทำผิดฝ่าฝืนต่อกฎหมายไหม
ครับ
ต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญไหม
ครับ
อันนี้ก็ไปคิดกันดู
ค่ะ
อืม
นะครับ
อืมเห็นบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญนี่วิพากษ์วิจารณ์ได้ใช่ไหมฮะ
แม้ก็ ครับ คืออย่างนี้ในเรื่องของศาลเนี่ยหนึ่งศาลยุติธรรมนี่ต้องแยกออกนะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งท่านอุกฤษมงคลนาวินศาสตราจารย์อุกฤษท่านบอกว่าศาลในตามรัฐธรรมนูญนี่หมายถึงว่ายังมีองค์กรสาม อำนาจธิปไตยเนี่ย
ครับ
นะฮะ บริหารนิติบัญญัติและตุลาการเนี่ย
ครับ
ตุลาการ
ครับ
ไอ้นี้หมายถึงศาลของศาลยุติธรรม
ครับ
ส่วนศาลเรื่องของศาล ปกครองศาลรัฐธรรมนูญพวกนี้
ครับ ครับ
ลักษณะเป็นที่ศาลอื่นไม่เกี่ยวกับศาลในนี้
ครับ
ในรัฐธรรมนูญนี่ท่านตีความอย่างนั้น
ครับ
ก็อยากจะเรียนว่า ในเรื่องของการพิจารณาเนี่ย ศาลอื่นเนี่ยเขาจะมีกฎหมายเขาเรียกว่าวิธีพิจารณาความ เช่น
ครับ
เรื่องทางแพ่งเรื่องฟ้องหนี้ฟ้องสินเขามีวิธีพิจารณาความแพ่ง
อืม
เรื่องคดีอาญาเขาก็จะมีวิธีพิจารณาความอาญา
ค่ะ
ครับ
ศาลปกครองสูงสุดก็มีวิธีพิจารณาความศาลปกครองสูงสุด
ครับ
แต่ศาลรัฐธรรมนูญนี่ ยังไม่มี
ไม่มีมาตรฐานเหรอฮะหรือยังไงครับ
ซึ่ง ยังไม่มีพระราชบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการพิจารณาความในศาลรัฐธรรมนูญ
อ๋อครับครับ
คำว่าวิธีพิจารณาความอาญาเช่น คดีแพ่งเราจะฟ้องที่ศาลไหน
ค่ะ
อืม
เป็นหนี้ที่ศาลไหนฟ้องที่ศาลนั้น
อืมครับ
หรือเขาจะเขียนไว้ว่าอย่างเช็คเด้งเนี่ยจะไปแจ้งความที่ไหน
ค่ะ
ครับ
เด้งธนาคารอยู่เขตไหนก็แจ้งที่นั้น
ค่ะ
อืมครับ
ถ้าแจ้งความขอดำเนินคดีจะเป็นคำร้องทุกข์
ครับ
ถ้าหากไปแจ้งความเฉยๆไม่เป็นคำร้องทุกข์เขาจะเขียนไว้ การพิจารณาคดีของศาลชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาเป็นยังไง
อืม ครับ
แล้วก็เขาจะมีเขียนว่าถ้าหมิ่นประมาทนี่มีความผิด
ค่ะอาจารย์
ครับ
ละเมิดอำนาจศาล
ครับ
ค่ะ
แต่ศาลรัฐธรรมนูญไม่
ฮะ
อืม
มีก็ทำให้เขาวิพากษ์วิจารณ์กันได้มากพอสมควรแต่ก็
ค่ะ
อ๋อ
อย่าไปก้าวล่วงเข้าข่ายหมิ่นประมาทนะ
อ๋อนี่คือเหตุ
แต่อย่างไรก็ตามอย่างนี้ครับ ถึงแม้จะศาลอื่นก็แล้วแต่ ถ้าวิเคราะห์วิจารณ์เชิงวิชาการ
อืม
ก็ไม่เข้าข่ายความผิด
ครับ
แต่ไม่บอกว่าศาลตัดสินลำเอียงให้คนชนะชนะไอ้นี้อันตราย
ค่ะอาจารย์
มันเข้าเลยนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเฉลิมต้องพูดไงอย่าไปยุ่งกับ ศาลทหารเจ้า
ศาลทหารเจ้า
ท่านเฉลิมบอก
สามอย่าง
ศาลทหารเจ้าอย่าไปยุ่งคือจะไม่พูดพาดพิงถึงสถาบันเบื้องสูง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จะไม่พูดถึงเรื่องผู้ปรึกษาเนี่ยเรื่อง
ครับ
ค่ะ
ทหารเดี๋ยวทหารเอาปืนไปจี้
ครับครับแล้วเรื่องนี้อาจารย์มีมุมมองไงครับกับที่ศาลรัฐธรรมนูญแบบ
นะคะ
ตัดสินใน ยกเลิกเนี่ยคือโมฆะเรื่อง2 กุมภาพันธ์เนี่ยครับอาจารย์
ทีนี้ถามว่าอย่างนี้ การที่เขาวินิจฉัยเพราะว่าจัดเลือกตั้งไม่ใช่วันเดียวกัน
ครับ
ความจริงเขาประกาศแล้ว2 กุมภาพันธ์เลือกตั้งทั่วประเทศ
ครับ
หมด แล้วก็เลือกตั้งล่วงหน้าก็มี
อืมครับ
ทีนี้ไอ้เลือกตั้งไม่ได้นี่เพราะอะไร
ครับ
หนึ่งต้องยอมรับความจริงว่าพรรคประชาธิปัตย์เขาบอยคอตเขาไม่ลงส่งผู้สมัครแล้วฐานเสียงก็คือประชาธิปัตย์อยู่ที่ภาคใต้
อืมครับ
นะครับ8 จังหวัดมีคนไปกีดกั้นว่าเขาจะไปสมัครแล้วไม่ใช่ไม่มีผู้สมัครนะ
มีผู้สมัครแต่ไปสมัครไม่
อืม
มีผู้สมัครแต่เขากีดกัน
ได้
มีคนไป
ไม่ให้สมัคร
ค่ะ
กีดกันขัดขวางอะนะครับ
แล้วก็ทางกกต.อาจจะรู้กันเลิก
ค่ะ อืมค่ะอาจารย์
อ๋อ
สองไอ้ที่จะไปลงคะแนน
อาจจะรู้กันใช่ไหมครับ
อาจจะ
อาจจะนะครับ
ไอ้ไปลงคะแนนก็เหมือนกัน
<laughs>
ก็ไม่ให้ลงในกรุงเทพก็มี
ค่ะ
ครับ
พอมาคนโวยวายโวยวายกกต.ยุติ
ค่ะอาจารย์
อืม
ตรงนี้ทำให้เกิดพิรุธว่าเอ๊ะ
ครับ ครับ
แล้วทำไมกกต.เนี่ย ไม่ดำเนินการเลือกตั้งต่อ
ครับ
ในมาตรานี้ก็มีกฎรัฐธรรมนูญเขียนไว้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากว่าหน่วยใดที่มีปัญหาอุทกภัยมีวาตภัยมีสึนามิมีอะไรขึ้นมานี่
มีเหตุ
ทำให้มีเหตุต่างๆเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ไม่สามารถเลือกตั้งได้กกต.มีอำนาจที่จะ ประกาศเลือกตั้งได้
อืม
อืมค่ะอาจารย์
แล้วก็เป็นที่รู้กันว่าโดยคำสั่งของกปปส.เลขาคือคุณสุเทพเทือกสุบรรณก็คนใต้นั่นแหละ
ครับ
ก็เขาอยู่เป็นสสมีอิทธิพลฉะนั้นนี่ก็สั่งต้องขัดขวางอย่าให้เลือกตั้งต้องปฏิรูปก่อนแล้วเลือกตั้งทีหลัง
ครับ ครับ
ก็ปรากฏว่า ก็นี่เจตนาของผู้นี้ไม่ก่อกวนไม่ให้มีลงคะแนนต่างๆ
ครับ
ค่ะอาจารย์
แล้วมันผมว่าโมฆะอย่างไรก็เมื่อกกต.ประกาศไปแล้วเหตุเกิดขึ้นเพราะที่ไม่สามารถเลือกตั้งได้ไม่ใช่เพราะประชาชนไม่อยากเลือกตั้งไม่ใช่เพราะไม่อยากสมัครแต่มีคนจงใจในการที่จะฝ่าฝืนกฎหมาย เพราะการที่ไปปิดกั้นไม่สมัครหรือไปปิดกั้นไม่ลงคะแนนก็มีความผิด
ค่ะ
แต่กกต.กลับนิ่งเฉย กลับไปโยนบอกว่านี่เขาจะมีสถานการณ์อย่างนี้แล้วอยากจะให้เลื่อนไปก่อน
อืม ครับ
ผมว่าโดย ในความเห็นของผมก็คือว่า พระราชกฤษฎีกานี่ ออกแล้วในหลวงลงพระปรมาภิไธยแล้วลงชื่อแล้วก็แสดงว่าท่านเห็นชอบแล้วที่จะเป็นประมุขของประเทศ
ค่ะ
เห็นชอบจะลงตั้งวันที่2แต่เหตุที่ลงไม่ได้เพราะไอ้พวกนั้นเนี่ย ต้องจะโมฆะตรงไหน
ค่ะแต่ก็
พอประกาศหมดแล้วก็ไปแก้ไขตรงนั้นเองว่าเอาประกาศรับสมัครใหม่ ถ้ามีไอ้กปปส.จะมุ่งมันกลัวทหารกปปส.กลัวทหารกลัวพี่น้องอิสลาม เห็นไหมไปอยู่ที่ โรงเรียนหรืออะไรบ้านเจาะเนี่ย
ครับ
พออิสลามบอกเขาทำละหมาดอยู่อิสลามจะไปนี่เขาว่าทีเดียวหยุดเลยสุเทพสั่งหยุดหยุดเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สองกลัวทหารยังไปยุ่ง
ค่ะ
แล้วทำไมกกต.ไม่ไปประกาศสมัครในเขตทหารนะ
ครับ
ค่ะ
ก็ทำได้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญในกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งมีอำนาจสั่งข้าราชการต่างๆได้ทุกหน่วยงาน
อืม
จริงๆก็มีทางออก
มี
ค่ะ
อืม
แต่ไม่ออก
แต่ว่าไม่ได้ใช้
อืม
อืมค่ะอาจารย์
และตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาบอกต้องการจะใช้ตุลาการพิวัตร
แล้วตอนนี้
ตุลาการพิวัตร
เหมือนเขาวก่อนเหมือนลักษณะ
เป็นยังไงคะ
หมายความ
นี้
อาจารย์
ว่าไงฮะตุลาการพิวัตร
ก็ใช้อำนาจกฎหมายอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
อ๋อ
เข้ามาจัดการ
ในการที่จะยุบพรรคการเมืองในการสิทธิ์เพราะ
ครับ
ค่ะ
ไม่มีวิธีพิจารณาความว่าคุณมีอำนาจหน้าที่ทำยังไงยังไงยังไงบ้าง
อ๋อ
ก็ตีความไปเรื่อยจนกระทั่งว่านักกฎหมายด้วยกันเขาบอกอะไรวะ
อ่า
เอาแล้วคราวนี้ว่าเมื่อเลือกตั้งเป็นโมฆะแล้วจะต้องมีการเลือกตั้งกันใหม่อีกรอบหนึ่งเนี่ย
ถ้าอันก่อนผมจำไม่ผิดนะสมัยทักษิณอยู่นี่
มันมีระยะเวลาไหมคะอาจารย์ ค่ะ
โมฆะที่หันหลัง หันหลังให้กรรมการหันหน้าเข้าฝาเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งความจริงมันก็ไม่ได้เห็นแต่ก็บอกโมฆะเลือกตั้งเร็วกว่ากำหนด สมัยพลเอกเปรมเลือกตั้งเร็วกว่าสมัยทักษิณยุบสภาก็ยังไม่โมฆะ
ค่ะ
อืม
แต่เป็นเหตุ เขาว่าทหารไม่ปฏิวัติเขาก็เลยใช้อำนาจ
อืม
ตุลาการคืออำนาจทางกฎหมายเนี่ย
ครับ
มาใช้ในการที่จะดำเนินการ
ค่ะ
อืม
ประเทศไทยเราก็อย่างนี้
นะคะ
มันถึง พวกพม่าอย่างนี้เขาก็ลงทุนไปเยอะแยะแล้วเขาพัฒนา
ค่ะ ค่ะอาจารย์
แล้วความเห็นมันแตกต่างใช่ไหมอาจารย์ความเห็นแตกต่างเป็นสองฝ่ายอย่างเงี้ยแล้วอะไรคือสิ่งที่เราต้องยอมรับเหรอครับไม่ใช่ถูกต้องนะอาจารย์เพราะว่าทุกคนก็ถูกหมดอ่ะแล้วอะไรคือสิ่งที่เราต้องยอมรับครับอย่างนี้
ครับ
หาทิศทางกันแล้ว หาทิศทางกันแล้ว
รัฐธรรมนู
รัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ญเป็นกฎหมายที่ปกครองที่ออกกำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆในการปกครองในการบริหารประเทศ
ครับ
นายกต้องมาจากสส
ค่ะ
อืมครับ
สสต้องประชาชนเลือก
ครับ
สวประชาชนเลือกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งไว้แต่งตั้งสรรหา
ครับ ครับ
เขาจะเขียนไว้หมด
อืม
เพราะงั้นกติกากกตเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ในการเลือกตั้ง
ครับ
กกตมีอำนาจจะมีปัญหาเลือกตั้งตรงนี้ไม่ได้เพราะอะไรยังไงจะมีกฎหมายกำหนดไว้หมด
ค่ะ
อืม
ถ้าเราไม่ยึดกฎหมายกฎหมายก็อยู่การตีความอีก
ค่ะ
ครับ
บางคนอย่างมือศาลยุติธรรมนี่ชั้นต้นแพ้ อุทธรณ์กลับให้ชนะเอาฎีกาให้ชนะหรือฎีกาให้แพ้มันจะมีการกลั่นกรองกัน
ค่ะ
ไอ้นี้ศาลเดียวโป้ง
อืม
จบเลย
6-3 ก็จบ
จบเลย
6-3
ไม่อุทธรณ์ฎีกาไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นไอ้การที่จะยอมรับเนี่ยคือว่าหนึ่งตามรัฐธรรมนูญ ว่ายังไง ซึ่งอันนี้ผมถามว่าเมื่อเลือกตั้งเนี่ยคุณว่าไม่ชอบเขาไม่ใช้คำว่าโมฆะนะ
ครับ
ไม่ชอบตามรัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญมีบัญญัติว่าให้เลือกตั้งทั่วไป วันเดียว
ค่ะ
ครับ
ถามว่าเขามีพระราชกิจการเลือกตั้งวันเดียวไหมก็วันเดียว
ครับ
แต่เหตุที่มันลงไม่ได้สมัครไม่ได้เหตุที่ลงคะแนนไม่ได้เพราะใครล่ะ
อืมครับ
แล้วมีอำนาจในการที่จะพิจารณาได้ในการที่จะให้เลือกตั้ง ซ่อมได้อย่างเช่นสมมติว่า มีอยู่ที่ไหนก็มีการวุ่นวายกันเกิดตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดทั้งภาคใต้เนี่ย
ค่ะ
ก็เลื่อนไป
ครับ
เรื่องการเลือกตั้ง
ว่าการเลือกตั้งใหม่กกตมีอำนาจ
ค่ะ
อย่างเช่นเปรียบเทียบง่ายๆกกตออกใบแดง
อืม
ก็เลือกใหม่ออกใบเหลืองก็เลือกใหม่
อืมครับ
และอันนี้ทำไมไม่เลือก
ทำไมไม่เลือก ก็
นี่ก็เขาก็จะบอกว่า
เลย ถือว่า
เตือนรัฐบาลแล้วรัฐบาลไม่ฟัง
ค่ะ
ก็ตุลาการภิวัฒน์
เราก็เริ่มโยนกันไปโยนกันมา
เสียหายไปทั้งหมด
ค่ะ
3,800 ล้าน
อืม
เลือกใหม่อีกก็ 3,800 ล้านอีก
ก็ต้องลงงบมาใหม่ก็เป็นภาษีของเราอีกแล้ว
ครับ
ก็แน่นอนภาษีประชาชน
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ครับผม
นะคะก็เรียกว่าการจะใช้ ภาษีไปในแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยเราก็เป็นห่วงนะถ้าเกิดไม่ต้องเลือกตั้งใหม่แล้วไม่โมฆะก็เอาเงิน
ในต่าง
3,000 กว่าล้านไปใช้อย่างอื่นได้นะอาจารย์
ที่เขาให้ประชาชนไปเลือกตั้งต่างๆเรียกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยเนี่ย
ค่ะ
เพราะปวงชนชาวไทยเป็นคนเสียภาษีให้แก่รัฐ
ค่ะ
ทั้งทางตรงและทางอ้อม
ค่ะ
อืม
ท่านซื้อของกินซื้อของใช้ในนั้นภาษีอยู่นั่นหมดเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น บ้านเมืองเขาถึงหวงแหนไงเขาเลือกคนขึ้นมาเลือกสสไปเลือกนายก
ครับ
ค่ะ
เลือกมาใช้เงินภาษีของเรา
ครับ
ค่ะ
ให้สสควบคุมดูแลอย่าให้มีการทุจริตอย่าให้มีการคอร์รัปชัน
ครับ
ค่ะ
ให้สสไปควบคุมข้าราชการให้บริการประชาชนตามหน้าที่
ครับ
ค่ะ
รัฐธรรมนูญเขาเขียนไว้
ครับ
ค่ะอาจารย์
ข้าราชการต้องบริการสะดวกแก่ประชาชนตามกฎหมาย
ครับ อืม
ทีนี้คนจะควบคุมคือสส
ค่ะ
ครับ
ถ้าท้องถิ่นก็คือพวกสจพวก
ครับ
อบต แต่ของเรา
อืม
ยังไง
ไม่รู้
ยังไงของเรายังไง
ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญแล้วก็เฉย
นะคะ
คือง่ายๆคือต้องเคารพกติกากติกามันเขียนไว้แล้วกติกาก็ร่วมกัน
เออ
เอาง่ายๆ
ทำด้วย
แต่
อย่างนี้
ใช่ไหมครับ
ตอนนี้มันมีประเด็นแล้วไงคะ
อย่างรัฐธรรมนูญเขียนแก้รัฐธรรมนูญได้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
นี่ก็เป็นข้อกังขาที่นักกฎหมายก็พูดอึดอัดมาก
อืม
สสท่านผู้ชมอะสว มี150คน
อืม
เขาเขียนไว้ให้จังหวัดละคน
ครับ
เลือกตั้ง
ครับ
อีก76คนนี่74คนนี่ ให้มีการแต่งตั้งสรรหา คนแต่งตั้งสรรหาคือพวกศาลฎีกาศาลรัฐธรรมนูญต่างๆมีผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆสรรหามาก็เลยกลายเป็น2
อืมครับ
ค่ะ
นะ
รัฐธรรมนูญ2540บอกว่ามีอันเดียว2540นะฮะ
ครับ
มีสส200คน
ค่ะ
เขตมีคนมากก็เลือกได้สวมากโทษสว200คน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เลือกเสร็จเรียบร้อย
พอมาปี
ได้ไปเสร็จเขาก็บอกเขาแก้ใหม่
ค่ะปี50 แก้ใหม่
แก้ใหม่เสร็จกฎหมายบอกสสสวประชาชน 20,000 คนก็สามารถไอ้ 50,000 คนสามารถเข้าชื่อเสนอกฎหมายได้
ค่ะ
ครับ
รัฐธรรมนูญเนี่ยแก้ได้
ค่ะ
พอสสสวแก้เกิด
อืม
วินิจฉัยอีกว่า
ค่ะ เดี๋ยวดูฉบับต่อไปก็เป็น
จะไปล้มล้างรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆ
อย่างไรนะคะ
ซึ่งด้วยความเคารพนะผมไม่เห็นด้วยเลย
ครับ อืม
นะคะ
ถ้ายกเลิกสวนี่มันอาจจะเป็นการล้มล้างอะไรเป็นแต่เพียงว่าเอาไอ้ที่ว่าเลือกตั้งอันหนึ่ง
ค่ะ
ครึ่งหนึ่งก็แต่งตั้งครึ่งหนึ่งเอามาเป็นรวมกันเลยให้เลือกตั้งหมดประชาชนเป็นใหญ่เพราะจะเป็นเจ้าพลประชาชนเป็นของประเทศเจ้าของประเทศ
ครับ ครับ
ค่ะ
เป็นผู้เสียภาษีให้แก่รัฐ
ครับผม
นะคะอาจารย์
เพราะฉะนั้นไอ้จุดตรงนี้คือจุดที่
ถ้าอย่างนั้นวันที่
อืม
มัน
30 มีนาคมต้องไปเลือกตั้งสวแล้วเสียอาจารย์
ไม่ไปก็ตัดสิทธิ์
ไม่ไปตัดสิทธิ์นะคะ
ให้ไปตัดสิทธิ์นะครับ
ไม่ไปก็ตัดสิทธิ์เลือก
แต่ตอนที่เลือกตั้งก่อนเนี่ยนะครับที่ว่าให้ไปเลือกตั้งก่อนเนี่ย
ค่ะที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
รู้สึกว่าซบเซานะ
เขาบอกว่าเงียบหงอยเหงา
ก็กลัวว่าการเลือกตั้งสวจะเป็นโมฆะอีกอ่ะ
คนสมัครมีกี่คนอย่างบุรีรัมย์แต่ก่อนมีสมมติว่าสมัคร5คนใช่ไหมคนสมัครเยอะแยะเลยตอนนี้
อืม ค่ะอาจารย์ ค่ะ เป็นไงคะอาจารย์เหลือกี่คน
สมัคร 3 คน
อืมน้อยจัง
แล้วจะไป ผมดูแล้วมันถอยหลังเข้าคลอง
ค่ะ
อืม
ก็เป็นกรรมเวรของประชาชน ของประเทศไทย
ครับ
แล้วถ้า
ตอนนี้ก็
เกิดอะไรขึ้นมาวันที่30เลือกตั้งไปแล้วแล้วก็คนก็น้อยแล้วยังไงคะแล้วจะมีผลเป็น
ถ้าอยากจะ
โมฆะเหมือนที่ผ่านมาที่เรากังวลกันอยู่นะคะ
ไม่ถ้าอย่างนี้ตามกฎหมายเขาบอกว่าถ้าเลือกตั้งนี่ถ้าผู้สมัครถ้าเกินกว่า2คนสมมติ2คนเนี่ยแคทกับผมแข่งกันเนี่ย
อาจารย์ ค่ะอาจารย์
ครับ
คุณแคทเนี่ย
มี2 คน
ก็จบใครได้มากกว่าคนนั้นได้ผมได้20 คะแนนคุณแคทได้10ผมก็ได้เป็น
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ถ้าผมสมัครคนเดียวต้องได้
ไม่มีคู่
20% ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เขาก็เขียนไว้
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้น
มีข้อกำหนดอยู่
ถามว่าจะทำยังไงก็ต้องเอาตามกติกา
ค่ะ
ตามรัฐธรรมนูญแต่ไปตีความ
ก็ยังต้องยึดหลักนะคะในเรื่องของรัฐธรรมนูญกันอยู่
เพราะงั้นต่อไปรัฐธรรมนูญต้องเขียนไว้ให้ชัด
ค่ะ
นี่ก็มีว่าถอดถอนได้ นะครับตามมาตรา 270เนี่ยถอดถอนได้ศาลตุลาการรัฐธรรมนูญก็ถอดถอนได้ถ้าร่ำรวยผิดปกติทุจริตหรือจงใจส่อต่อฝ่าฝืนต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
อะไรต่างๆนี่ส่อว่า ตรงนี้จะมีการร้องเยอะคอยดูดิ
ค่ะ
อืม
แต่จะเข้าข่ายความผิดอาญาหรือไม่เนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง
นะคะ
ถ้าเจตนาที่จะทำให้มันเกิดการเสียหายต่อบ้านเมืองอย่างนี้มันก็ ต้องไปตีความกันอีก
ว่ากัน นะคะอาจารย์เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนละกันนะคะช่วงหน้าเราจะเริ่มเปิดสายหน้าไมค์ต้อนรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะการเมืองหรือว่าเรื่องกฎหมายสามารถโทรเข้ามาพูดคุยได้ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ